ร่างของผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าแล้วก็ฝังดินอำพรางหมกเอาไว้กลางสวนปาล์มน้ำมันเลยคุณผู้ชมนี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามจะเข้าไปเปิดหน้าดินนะฮะที่เขามีต้นมงต้นไม้ปกคลุมเต็มไปหมดเลย เปิดหน้าดินเพื่อนำร่างของนายโจขึ้นมา นายโจเนี่ยลักษณะคือเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า วัน มีดินกลบตั้งแต่เอวมาจนถึงหัวเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วลักษณะคือสภาพดูนะฮะ งอเข่าทั้งสองข้างมือขวาโผล่พ้นดินขึ้นอืดส่งกลิ่นเน่าเหม็น แล้วอยู่กลางสวนปาล์มแบบนี้เขาบอกว่า จุดที่เจอร่องรอยหลักฐานนะฮะคุณผู้ชม ตรงบริเวณเจอศพเนี่ยห่างจากบ้านเช่า ดูนะฮะห่างกันประมาณห้าสิบเมตรเจอรอยลาก มีร่องรอยการต่อสู้ตรงบริเวณบ้านเช่าด้วยแล้วก็มีโทรศัพท์กับเคสโทรศัพท์ของนายโจคนตายแล้วห่างจากจุดพบศพนิดเดียวเท่านั้นเอง หลักฐานที่ไปเจอตำรวจก็ค่อยๆแกะรอยจากจุดเจอศพกลับไปที่บ้านเช่าแล้วที่บ้านเช่าเนี่ยคุณผู้ชมครับเจอร่องรอยการต่อสู้มีก้อนอิฐที่มันแตกหักอยู่บริเวณใต้ถุนบ้าน มีรอยลากอย่างที่บอกแล้วก็เคสโทรศัพท์มือถือ ถ้าถามว่าบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คน อยู่กันสองคนฮะ นายโจอยู่กับเพื่อนชื่อนายเมล อยู่กันสองคนเท่านั้นเองตำรวจก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดเพราะตอนแรกหาตัวนายเมลไม่เจอ มีคนเห็นภาพ ลองไล่เลียงดูนะฮะเห็นภาพ ตัวของนายโจคนตายเนี่ยครั้งสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาบริเวณร้านชำหน้าปากซอยนาหันสองประมาณบ่ายโมงเนี่ยนายโจเนี่ยนะครับ เดินมาที่ร้านขายของซื้อข้าวสารกับขนม จ่ายเงินเสร็จปั๊บแล้วก็เดินจากไป ตอนนั้นไม่มีใครรู้ฮะ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น สามสิบมิถุนายนายโจก็หายตัวไปเลยแต่สามสิบมิถุนามีเพื่อนของนายโจก็คือเมลที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เดินมาซื้อของร้านปากซอยร้านเดิม คือตัวของนายเมลซื้อของเสร็จปั๊บก็เดินกลับออกไป เขาสงสัยว่า คนที่เกี่ยวข้องกับการตายคือนายเมลหรือเปล่าตำรวจต้องเค้นสอบปากคำนะครับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมไปถึงตามหาตัวนายเมลด้วย
ตามหาตัวได้เจอแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนแรกเองตัวในเมลเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจนะว่าศพที่เจอน่ะเป็นเพื่อนเขาไหมเขายังไม่แน่ใจว่าใช่นายโจหรือเปล่า ให้การเพียงแค่ว่าโจอ่ะหายตัวไปจริงๆประมาณ สามถึงสี่ วันส่วนตัวเขาอ่ะก็ไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างทุกวันตามปกติพอเขาไปทำงานทุกวันตามปกติตำรวจเรียนรู้ไงคะว่าเขาออกจากบ้านแล้วไปที่ไหนจนสุดท้ายตำรวจตามไปจับตัวได้ตำรวจสอบปากคำค่ะโดยต้องสอบปากคำผ่านล่ามนะคะเบื้องต้นในเมลให้การวกไปวนมาตอบไม่ตรงคำถามแต่ร่างกายเขามีรอยขีดข่วนเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็เอาเรื่องแผลเนี่ยถามกับเจ้าตัวเหมือนกันเขาบอกว่าอ๋อมันมาจากการทำงานก่อสร้างมันเลยมีรอยขีดข่วนเกิดขึ้นสุดท้ายค่ะถามไปถามมารับสารภาพค่ะรับสารภาพว่าฆ่าเพื่อนตัวเองที่ชื่อในโจจริงๆสาเหตุเนื่องมาจากว่าตอนนั้นนั่งกินข้าวด้วยกันตัวในเมลเป็นคนทำแกงใส่หม้อเอาไว้ค่ะเตรียมที่จะกินแต่ในโจคนตายเดินสะดุดหม้อแกงแกงคว่ำหมดหม้อเลย
อืม อ๋อ
ก็เลยโมโหค่ะทะเลาะกับเพื่อนมีปากเสียงด้วยความโมโหด้วยเมาด้วยเอาไม้หน้าสามฟาดเข้าไปที่หน้าผู้ตายจนเลือดสาดแล้วเขาก็แน่นิ่งไปหลังจากนั้นก็อำพรางศพตอนเช้าค่ะตำรวจคุมตัวในเมลทำบันทึกการจับกุมนะคะซึ่งมีบางช่วงนะคะที่นักข่าวเจอกับตัวในเมลพยายามสอบถามเขาเหมือนกันถามต้องเป็นภาษาไทยถามต้องเป็นภาษาอังกฤษว่าได้ฆ่าเพื่อนไปทำไมฆ่าจริงไหมแต่เขาไม่ตอบอะไรเลย
Your friend? Why you kill your friends, Mill? You can talk about that. Why you kill your friend, Mill? Why you
ไม่ตอบคำถามอะไรนักข่าวเลยค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็คุมตัวทันทีนะคะอาจจะเป็นด้วยภาษาส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคเรื่องการให้ข้อมูลกับนักข่าวเพราะว่าขนาดเมื่อวานนี้ตำรวจสอบถามยังต้องเชิญล่ามเข้ามาให้ข้อมูลด้วยเลยทีมข่าวเข้าไปยังพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะบริเวณชั้นหนึ่งของบ้านยังมีคราบเลือด
อืม
กระจัดกระจายเต็มอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมมันกระจายกระเด็นไปจนถึงตรงฝาผนังอะค่ะตั้งแต่ตรงแคร่ที่เขาเหมือนกำลังจะนั่งกินข้าวกันแล้วแกงมันคว่ำอะ
อืม อ๋อๆโอ้โฮ อืม
เลือดกระเด็นไปจนถึงฝาผนังอะค่ะแล้วจริงๆฝาผนังมันสูงประมาณสองเมตรกว่าๆนะ
อืม
นักข่าวบอกว่าเลือดกระเด็นไปถึงข้างบนนะคะ
อุ๊ย
ซึ่งบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าคุณสาลีเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปล่อยเช่าวันแรกคนเช่าส่วนใหญ่เป็นคนไทยเพิ่งมาล็อตนี้เนี่ยแหละที่เป็นชาวเมียนมาเป็นคนเช่า
อืม
แต่เห็นว่ามีคนสลับสับเปลี่ยนเข้าออกกันเรื่อยๆนะรอบแรกอยู่กันแปดคนแล้วก็ทยอยย้ายออกจนสุดท้ายเหลือสองคนก็คือโจผู้ตายกับเมลผู้ต้องหานี่แหละทีนี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นตอนนั้นน่ะได้ยินเสียงเหมือนมีการทุบอะไรบางอย่างแรงๆสองครั้งแล้วก็มีเสียงร้องดังขึ้นแต่คิดว่าสงสัยชาวบ้านตีหมา
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้เอะใจออกมาดูอะไรค่ะจนกระทั่งมาทราบเรื่องว่ามันมีคดีความมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
อืม
ตอนนี้เกิดความเครียดก็คือว่าก่อนหน้านี้ ลูกสาวของพี่สาวเสียชีวิตด้วยการแขวนคอตายที่ต้นมังคุดใกล้กับบ้าน แล้วบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านเช่าไงคะพอมันมีเคสมีคนตายใกล้ๆกันในเวลาไล่เลี่ยกันน่ะเขาก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ครับ อืม ใครจะกล้า
หลังจากนี้เออเรื่องธุรกิจจะยังไงจะขายหรือจะปล่อยเช่าต่อมันจะไหวไหมก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านเหมือนกัน
อ๋อ อืม โอ้แต่ว่าคลี่คลายแล้วนะฮะหลังจากที่ตามล่าตัวแล้วก็หากันว่าใครคือฆาตกรสรุปก็คือเพื่อนกันเองแค่แตะหม้อแกงล้ม
ใช่ค่ะ ก็เลยโมโห
โอ้โหคุณผู้ชมพามาดู
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ